Richman Shop เหนือกว่าทุกการเติมเกม ร้านเติมเกมที่สตรีมเมอร์ส่วนใหญ่แนะนำ เติมถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน เพียงคุณค้นหา richmanshop dot com และเลือกเกมที่ต้องการเติม เท่านี้คุณก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย และช่องทางชำระใหม่ S Pay Later ที่สามารถเท่ได้ก่อนใครโดยไม่ต้องจ่ายเงินก้อน พร้อมช่องทางการชำระที่มีให้เลือกมากมาย หรือสำหรับเกมเมอร์ที่มีบัตรเครดิตก็สามารถเลือกผ่อนจ่ายกับ Richman Shop ได้สูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดแทนเงินสดในการซื้อครั้งถัดไป และยังมีสิทธิ์รับ หนึ่ง แพ็คแถมฟรี หลังเติมเกมบนเว็บ เท่านั้นยังไม่พอ Richman Shop ยังมีกิจกรรมจุ่มแจกของรางวัลอีกทั้งปีกับกิจกรรม Lucky Coin เติมได้ทั้งเว็บทั้งไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กับเกมชั้นนำและเกมใหม่ที่อัปเดตก่อนใคร นึกจะเติมเกม นึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม